อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Encounters นั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนสุดที่รักของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม อะฮิอะฮิอะฮิอาใช่นะคะก็ที่มาเล่นไอ้เจ้าแบบนี้เพราะว่าเห็นมันหลายวันแล้วนะคะ ว่าไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยติดหน้า popular เลย แล้วมันก็น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองเนาะสำหรับแบบนี้เนี่ยก็สร้างได้มาได้ไม่นานเองเพิ่งสร้างได้เมื่อวันที่ สิบเจ็ดอ่ากันยาที่ผ่านมานี้เองเนาะแถมยังมีอัปเดตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วย แบบนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ทางบน พี ซี มือถือและก็แท็บเล็ตเลยนะคะพออ่านตรงหน้าเกมแล้วเนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบโจมตีหรือว่า พี วี พี ต่อสู้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม อะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการบอกในส่วนของ tutorial ด้วยว่าวิธีการเล่นไอ้เจ้าแบบนี้เนี่ยเล่นยังไง แล้วมันเนี่ยจะสนุกขนาดไหนเชียวนะคะสำหรับไอ้เจ้าแบบ Encounters โอเคในข้างบนเขาบอกว่าอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับนะใจฟ้าสู่ Encounters นั่นเอง เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องการที่จะทำการทำในส่วนของภารกิจ tutorial ให้เสร็จสิ้นหรือไม่อะไรอย่างนี้เนาะ และมีรางวัลให้อีกด้วยนะคุณผู้ชมรางวัลฟรีใช่ไหมงั้นก็เรียนรู้กันเลย อะโอเค อ่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนพื้นที่เล่นที่เราจะต้องเข้าไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือก game mode ได้นั่นเอง โดยที่เดินไปที่ประตู portal นั้นนะ ในส่วนของโหมดแรกเนี่ย Casual Game จะเป็นการปรับแต่งหรือว่าสร้างห้องนั่นเองเพื่อที่จะเล่นกับเพื่อนได้ โอเคนะคะอ่า Competitive Game เนี่ยจะเป็นในส่วนของการที่ลง rank อะไรประมาณนี้เนาะเพื่อรับในส่วนของถ้วยรางวัล Trophy นั่นเองนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็น bot game นั่นเองจะเป็นอะไรที่เราเนี่ยสามารถลงไปทดสอบกับบอทนั่นเองเนาะเล่นคนเดียวได้นั่นเองประมาณนี้ ในส่วนของ game mode ต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะได้รับค่าประสบการณ์ตามแต่ละครั้งนั่นเองนะคะ และเราเนี่ยจะได้รับรางวัลหลังจากที่เรา level up ด้วย โอเคนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเขาจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถไปสำรวจในส่วนของ game mode ได้คราวหลังนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะให้เราไปทดสอบที่ arena นะคะคุณผู้ชม โอเคทำการ teleporting ไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับไอ้เจ้า map Encounter นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ เข้ามาใน arena เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยมันเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ arena นั่นเอง ในส่วนของตัวแชมเปี้ยนที่เราเนี่ยได้รับเลือกให้เล่นเนี่ยก็คือเจ้าตัวที่มีชื่อว่า Construct โอเค อ่า ตรงนี้เนี่ยมันเขาจะบอกว่าไอ้เจ้าตัวเลขนี้เนี่ยจะแสดงถึงความเสียหายที่เราเนี่ยได้รับนั่นเอง ส่วนความเสียหายของศัตรูเนี่ยจะแสดงอยู่เหนือหัวของพวกเขานั่นเองนะคะ ความเสียหายเนี่ยจะได้รับในเมื่อที่อ่าในเมื่อต่อเมื่อเราโจมตีใส่นั่นเองเนาะ โอเค ตรงแถบตรงนี้เนี่ยเหมือนจะทำการโชว์ในส่วนของพลังงานนั่นเอง เราเนี่ยจะใช้ความสามารถนี้ได้นั่นเองนะคะ ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไม่ทำการกระไม่ทำการแบบว่าวิ่งนะคะคุณผู้ชม หรือว่าเราเนี่ยอยู่บนพื้นดินอย่างนี้ปกติ คือเอาง่ายๆเลยเนี่ยคือมันคล้ายๆกับ mana ได้แหละเนาะ ซึ่งวิธีการที่เราเนี่ยจะทำการ regenerate เนี่ยหรือว่าแล้วเขาเรียกว่ายังไงผู้ชม generate ในส่วนของพลังงานกลับคืนมาได้เนี่ยก็คือห้ามวิ่งแล้วก็อยู่บนพื้นเท่านั้นนะไม่กระโดดอะไรประมาณนี้ โอเค ให้เราทำการกด shift ค้างกด shift เพื่อเป็นการวิ่ง โอเค อ๋อ โอเค ตรงแถบตรงนี้เนี่ยทำการโชว์ในส่วนของชาร์จนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นพลังงานชาร์จนั่นเองเนาะ และก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของแถบที่เราเนี่ยจะเอาไปใช้กับ skill นั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับชาร์จจากการที่เราโจมตีศัตรู ต่อไปให้เราทำการสำรวจในส่วนของความสามารถหรือว่า abilities ได้เลยอ่า jumping การกระโดด การ dashing แล้วก็การป้องกันเนี่ยจะเป็นในส่วนของการความสามารถแบบสากลเลยนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆบริเวณนั้นได้ หรือว่าเราเนี่ยโจมตีก็ได้นั่นเองนะ โจมตีใส่ศัตรูก็ได้อะไรประมาณนี้นะ หลีกเลี่ยงการโจมตีจากศัตรูเออ ให้เราเนี่ยทำการกดกระโดด คือเรากดกระโดดได้หลายครั้งนั่นเองนะคะ แต่ว่าการกระโดดเนี่ยต่อครั้งจะสูญเสีย energy พลังงานไป สิบ พลังงานนั่นเอง โอเค กด space เพื่อเป็นการกระโดด ต่อไปเหมือนเขาจะบอกว่าเราเนี่ยสามารถกด double tap ได้นะคะ W A S D นั่นเองเพื่อเป็นการ dash แบบระยะทางสั้นๆนั่นเอง แต่ว่าต้องกดเร็วๆเนาะ และเราเนี่ยก็สามารถกด F เพื่อเป็นการ dash ไปข้างหน้าไหนดูสิ โอเค แล้วก็ W A S D จะเป็นการ dash ตามทิศทางที่เราเนี่ยกดตาม W A S D เลยเนาะ ต่อไปจะเป็นการป้องกันและการบล็อกนั่นเอง เราเนี่ยสามารถกดตัว G เพื่อเป็นการป้องกัน โอเค เรียบร้อยฮะ ต่อไปก็ให้เราเนี่ยไปดูในส่วนของความสามารถแชมเปี้ยนได้เลยไหนดูสิ ในส่วนของปุ่มความสามารถเนี่ยจะทำการโชว์แสดงขึ้นบนทางด้านขวามือนั่นเองอ่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้เราทำการกดปุ่มค้างไว้นั่นเอง เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้ความสามารถอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปให้เราเนี่ยไปทดสอบในส่วนของความสามารถกับไอ้เจ้า Training Dummy นั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปเนี่ยให้เราไปทำการทดสอบความสามารถแบบ basic ก่อนละกัน แล้วก็ไปหาไอ้เจ้า Dummy โอเค Training Dummy อ่าตรงนี้มันเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการกดคลิกซ้ายนั่นเองเพื่อเป็นการใช้การโจมตีแบบ basic นั่นเองนะคะ ในส่วนของตรงนี้เนาะ โอเค กดคลิกซ้าย ใช้ค้อนนะคะ ต่อไปให้เราทำการกดคลิกค้างไว้นะคะ บนเมาส์ทางด้านขวานั่นเองนะ คลิกปุ่มขวานั่นเองเพื่อเป็นการใช้การโจมตีรูปแบบพิเศษ โอเค อืม อ๋อ โอเค เรียบร้อย ต่อไปให้เราเนี่ยทำการกดตัว E เพื่อเป็นการใช้ในส่วนของ Unique Attack นั่นเอง หรือว่าการโจมตีแบบพิเศษเช่นกันนะ ไหนดูสิ โอเค ต่อไปให้เราเนี่ยทำการกดปุ่ม Q นั่นเองเพื่อเป็นการใช้งาน Ultimate นั่นเอง ซึ่งในส่วนของตัว Q เนี่ยหรือว่า Ultimate จะต้องใช้พลังงานชาร์จถึง หนึ่งร้อย นั่นเอง สร้างความเสียหายให้กับหุ่นใช่ไหมโอเค แล้วก็คลิก อืม โอ้ไกลนู่นเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ So how does one win ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะอาจจะบอกว่านั่นเองนะ เออในส่วนของตาหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยจะสามารถชนะยังไงนั่นเอง คือเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้รอดชีวิตที่เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะคะ และเราต้องรอดชีวิตไปให้ได้นั่นเอง ในส่วนของใครเนี่ยที่ฆ่าได้เยอะที่สุดเนี่ย แล้วก็อยู่จนหลังจบ สิบ นาทีเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของพลังชีวิตแล้วก็ค่าค่าการฆ่านั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเหมือนจะบอกว่าเออในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะทำการ อืม จะเรียกว่ายังไงดีคุณผู้ชม คือเอาง่ายๆคือมันเหมือนจะเป็นการบอกนะคะว่าใครเนี่ยทำฆ่าใครได้เยอะสุดแล้วก็พลังชีวิตของเราเหลือประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมันจะแสดงอยู่บนมุมขวามือข้างบนเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาบอกว่า ถ้าเราเนี่ยทำการตกออกจาก map เนี่ยเราเราเราก็จะสูญเสียพลังชีวิตไปนั่นเอง ให้เราเนี่ยทำการฆ่าในส่วนของศัตรูเพื่อรับ kill แล้วก็ถ้าไม่มีชีวิตน่ะหรือว่าชีวิตของเราเป็นศูนย์ก็จะ game over ทันที โอเค What if there are three in kills? อือฮึอ่า ตรงนี้เนี่ยอันสุดท้ายเขาจะบอกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นการฆ่าถ้าเกิดเสมอกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดเสมอกันนะ ผู้ชนะจะถูกตัดสินผ่านชุดของ Tiebreaker นั่นเอง ชีวิตที่เหลือนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ความเสียหายส่วนใหญ่ที่ทำได้ ความเสียหายที่ได้รับนั่นเองนะ อ๋อ ที่ได้รับน้อยที่สุด อันนี้จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่เขาบอกว่าเออถ้าเกิดแบบเสมอกันเนี่ยจะจะต้องทำยังไงนะเขาจะตัดสินจากอะไรประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยฮะ แล้วก็เรียนรู้ในส่วนของ tutorial เสร็จเรียบร้อยให้เรากลับไปที่ล็อบบี้ โอเค เข้าใจระบบเกมแล้วคุณผู้ชม พอได้อยู่นะ โอเคค่ะคุณผู้ชม โอ้โห แต่นี้ยังไม่จบอีกเนี่ย ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีหลากหลายแชมเปี้ยนมากเลยใน Encounter นั่นเอง มีทางแบบว่าเพื่อใช้ในการ construct Lion and Lena อันนี้เหมือนเขาจะบอกว่าเป็นตัวแบบเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ที่เราเนี่ยจะสามารถเล่นได้เนาะ โอเคอืมตรงนี้ Unlock Champion เราเนี่ยสามารถเปิดในส่วนของแชมเปี้ยนตัวใหม่ๆได้จากตรงนี้โดยการใช้คริสตัลนะ ตรงนี้จะเป็นการที่เราเนี่ยสามารถรับ skin ได้จากการที่เราใช้ orb หรือว่าตั๋วนั่นเองนะ View Champion เราเนี่ยสามารถดูในส่วนของทั้ง skin แล้วก็ความสามารถของแชมเปี้ยนทุกตัวได้จากที่นี่เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการที่เราเนี่ยไป training นั่นเองนะคะ ไป training แชมเปี้ยนหรือว่าเราแชมเปี้ยนได้ในส่วนของ Crystal Orb แล้วก็ Ticket เนี่ย เราสามารถรับได้จากการ Level Up นั่นเอง หลังจากที่เราเล่นเกมจบนั่นเองเนาะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เล่น tutorial เสร็จแล้วเนาะ เราเนี่ย complete ในส่วนของ tutorial เรียบร้อย ได้ของรางวัลตรงนี้สินะพันห้าร้อยคริสตัล โอเค View reward อันนี้อของรางวัลรายวันใช่ไหมโอเคนะคุณผู้ชม ถือว่าระบบเกมดีอยู่นะคะ แต่ว่าโอ้โห พูดในส่วนของวิธีการเล่นเกมจนจะเกิน สิบ นาทีอยู่แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองปลดล็อกดูซิ สามารถปลดล็อกได้โดยการใช้คริสตัลห้าร้อย หรือว่าจะเสีย หนึ่งร้อย Robux ก็ได้เนาะโอ้โอกาสตามอยู่เกือบทุกตัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองสุ่มดิ ตัวแรกคือ Water นั่นเอง โอเค สุ่มไปแล้วมีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ กุนโซ กุนโซ โอเค ตัวที่สาม ดอนนะฮะ แล้วก็ตัวที่สี่นะ ชาเลมชาเลมมังชอ่านไม่อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวดูสิ โอ้เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดที่เขาบอกว่าอันนี้ลงแรงใช่ไหม competitive เดี๋ยวลองลองไปเล่นดูนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เข้ามาแล้วเนาะก็จะมีตัวให้เลือกประมาณนี้ อืมงั้นเราเลือกตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ตรงหน้าเกมด้วยนะคะ หน้าปกไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ไป teleporting เดี๋ยวลองดูสิ อ๋อ โอเค กด shift อืมอืมอืม โอ้โห เออ อืม ชึบเราอันนี้ก่อน โอเค กด shift ค้างไว้ได้นะคะคุณผู้ชม อืม กด Q ใช่ไหมคุณผู้ชม กด Q ก็เป็นการใช้ ulti โอเค โอเคฮะ ลองดู ลองดู ลองดูครับผม โห อันนี้มันจะเป็นตัวเริ่มต้นใช่ไหม โอเค โห เรียบร้อยฮะ ดึงได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวแนวดึงได้ เฮ้ย เออเรียบร้อย เออโอเค โอเคคุณผู้ชมสูญเสียพลังงานไปหนึ่งชีวิต ได้อยู่นะ โอ้พอเราตายแล้วเนี่ยคือพลังงานจะหายไปเลยอะ คนนี้เล่นเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบ อืม เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเขากระโดดรัวๆเลยอะ อืม โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ นี่อืม โอเคฮะ ข้างบนเขา ข้างบนเขาอะไรกัน อืม อืม เดี๋ยวนะคุณผู้ชมเขา เรียบร้อยฮะ โหโหโห นี่นี่อืม นี่นี่โดนพลังนี้หน่อยเป็นยังไงล่ะ นี่กระเด็นไปนู่นนะคะ โห คนนี้เขาก็ได้กลับมาได้อยู่ อืมโดนไปหน่อยเป็นยังไงล่ะคะผม นี่นี่ โอเคครับผม แลไปก่อน ชิงชิงชิง อุ๊ย โหตัวนั้นโกงมากเลยเอ้ยเราฆ่าไปได้คนนึงอยู่คุณผู้ชมธรรมดาอยู่นะ แต่เราก็ตายด้วย <laughs> ตายด้วยนั่นเองโหคนที่ตัวสูงฟ้านี่คือเขาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ก็คือตัวอะไรไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ ฆ่าได้โอเคครับผม อืม รีเซ็ตก่อน อุ้ยคนนี้เขา ulti โอ้ no เออไม่เออเรียบร้อยฮะ เขา ulti พอดีเลยถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะ โอเค โอ้โอ้โอ้ โอเคครับผม มามามา ชึบอืม เราสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเราขุด ชิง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 เออ โอเคฮะตายไปอีกหนึ่งใช่ไหม เหลือแค่เรากับคนนี้แล้วนะคุณผู้ชม ไม่ได้ละ ตรงนั้นคือถ้าเข้าไปเนี่ยเราตายแน่นอน โอเค เก็บพลังงานไว้ก่อน ตรงนั้นมีโคดาของมันด้วยนะคะเดี๋ยวเรา โอเค โอเคฮะเดี๋ยวเราเก็บมานาไปแป๊บหนึ่งเนาะ อืม เป็นไงบ้าง อ่ะโอเค ไหนเอ่ย นี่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 โดนพลังนี่แหละเป็นยังไง เออ โอเคครับผมยังรอดอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตรงนั้นนางเอ่อวางอันนี้ก็ได้คุณผู้ชม โอเคครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้รอ มา นี่นี่อืออือ โอเคครับผม ใจเย็นๆนะคุณผู้ชม โอเค เก็บอันนี้ไว้ด้วยตอนนี้จำเป็นมากเลยนะ ได้พลังงานแล้วคุณผู้ชม อุ้ย เออได้กลับมาได้อยู่ เก็บอันนี้กัน ขึ้นข้างบนเฮ้ย โอเคครับ เก็บได้อยู่คุณผู้ชม เก็บนี่นี่ โอเค โอเคครับผมได้อยู่นะ คือเข้ามากัน โอ้ โอเคมานี่มานี่มานี่เลย เรียบร้อยฮะคราวนี้หนึ่งหนึ่งแล้วคุณผู้ชม โอ้ยตัวนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะได้อยู่นะ เกวียงรอ คือข้างบน ลงมาหรือเปล่า โอ้อยู่ข้างบนเลยแฮะ ได้ไหมไม่ได้ โอ้ โหคุณผู้ชมเกือบ เกือบเกือบเกือบ เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องเก็บอันนี้ไว้นางคุมโซข้างบนแล้วค่ะคุณผู้ชม อืมนี่โดนไปหน่อยเป็นยังไงล่ะ ลงมาข้างล่างก่อน อืม โอเคฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนเหรอ เดี๋ยวเก็บมานาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม ปึ๊บ โอเคคุณผู้ชมยังรอดอยู่ โอ้ โอ้ย <laughs> ยังรอดอยู่นะทุกคน โอเค เก็บไว้ก่อน นี่เน่โดนไปหน่อยเป็นยังไงใบพัดอืมเรียบร้อยฮะ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม victory ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชม โอเค เฮ้ยมันอยู่นะ มันอยู่ มันอยู่ ถือว่าได้อยู่นะ โอเค ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของวิธีการเล่นคร่าวๆของทางเกม หรือว่า map ที่มีชื่อว่า Encounter ในเกม Roblox เนาะ ก็สามารถเอามาเล่นกันได้ เฮ้ยสนุกอยู่นะคะคุณผู้ชมทำไปเล่นไป โอเค ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์แบบไว้ที่ใต้คลิปก็สามารถมาเล่นกันได้เยอะๆเลยเนาะ อ่ะโอเค แล้วก็สามารถบอกได้นะคะว่าเราเนี่ยจะอยากให้เล่นแบบไหนเนี่ยก็สามารถบอกได้เนาะไหนดูสิ โอเค เดี๋ยวเราลองไปสุ่มอีกสักตัวหนึ่งก่อนจบคลิปละกัน ดูสิว่าเราจะได้เป็นตัวอะไรนะ อึ๊บ ตัวที่เราได้ก็คือ คุซานากินะคะ อุ้ยได้ตัวไม่ซ้ำเลยถือว่าดีอยู่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม